สิ่งแรกไปช่วงแรกๆอ่ะเหมือนทุกคนแล้วไปงั้นๆแหละก็ไปฟังได้มั่งไม่ได้มั่งแต่พอไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนกับพระเจ้าก็ทำงานในใจจากคนที่เป็นคนอารมณ์ร้อนก็
อืม อืม อืม
ดีขึ้น
ค่ะ
หน้าที่การงานอะไรต่างๆก็รู้สึกว่ามันจะกลับมาดีขึ้น
อื
คือจากคนรอบข้างก็ตอนแรกก็เอ๊ะเราทำไมทำดีกับเราจังอะไรอย่างเงี้ยมีคนแบบ
ม อืมค่ะ
feedback กลับมาอ๋อเราดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว
อืม อ๋อโดยไม่รู้ตัวอืม
ครับ
สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านกลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับช่วงคำพยานชีวิตค่ะในช่วงเวลานี้นะคะเรามีคำพยานชีวิตจากคุณศิลานะคะ
นี่ครับ ครับ
คุณศิลาอายุเท่าไหร่คะ
ครับ ครับอ่าตอนนี้ย่างสี่สิบสามครับผม
สี่สิบสามแล้วคุณศิลาศิลาก็คือชื่อจริงนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
นามสกุลอะไรคะ
เกศแก้วครับผม
คุณศิลาเกตแก้วนะคะอายุสี่สิบสามปีใช่ไหมคะ
ครับ สี่สิบสามครับ
แล้วคุณศิลาเนี่ยมาเชื่อพระเจ้ากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบปีได้ครับ
โอ้สิบปีแล้วนะคะช่วงก่อนที่คุณศิลาจะรู้จักพระเจ้านั้นตอนชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนรู้จักพระเจ้าก็ชีวิตจะบอกว่ารุ่มรุ่มดอนๆก็ว่าได้ครับเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวไม่ดีบ้าง
อืม
อารมณ์ก็ค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะ
อ๋อเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ
ฉุนเฉียวแล้วก็ชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ค่อยฟังใคร
อืมค่ะ
เอาแต่ใจตัวเองพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
พูดกับใครแล้วมีปัญหาแน่นอนครับ
อ๋อ <laughs> เป็นนักเลง
ครับ
<laughs> เป็นนักเลงว่างั้น
<laughs> ครับผมครับ
แล้วชีวิตครอบครัวตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ชีวิตครอบครัวค่อนข้างจะมีปัญหาครับ โดยชอบทะเลาะกับภรรยาบ่อยมาก
อืมเพราะว่าเราเป็นคนแรงไม่ลงให้ใคร
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็ทะเลาะกับแม่ยายกับพ่อตาเนี่ยประจำ
อืม <laughs> ใช่ไหมคะ
เป็นแบบเป็นอันว่าไม้เบื่อไม้เมากันนะครับ
อืม อ๋อค่ะสรุปแล้วคือไม่ถูกกับใครเลย <laughs> แล้วอ่ามีปัญหาหนักๆไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเข้ามาหาพระเจ้า
ใช่ครับ <laughs> ปัญหาหนักๆในชีวิตก็น่าจะเป็นเรื่องการงาน
อืม
การงานพอการงานไม่ดีคือ ตกงานเองดีกว่าครับเพราะว่า
อืม
ทำอะไรก็ ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จหรือพูดกันทั้งโลกว่าเจ๊งเลยฮะ ก็เลยพอพอมีปัญหาปุ๊บก็เครียดก็จะทะเลาะกับคนรอบข้างภรรยากับ
อืม ค่ะ
กับแม่ยายเพราะผมจะพูดจาแบบพอเครียดก็
อืม ค่ะ อืม
ใส่เลย
ค่ะ
ครับ
มันนั้นคือปัญหาหนักเลยใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นคือมีใครในครอบครัวหรือว่าที่รู้จักเนี่ยคือเป็นลูกของพระเจ้ามั่งไหมคะ
ครับ ในครอบครัว คุณพ่อผมก็เคยเรียนในโรงเรียนคริสเตียนฮะแต่พ่อของผมก็สักยันต์เต็มตัวเลยครับไม่ไม่เอาพระเจ้าเหมือนกัน
อืม อืม อืม
พี่สาวก็ไม่เอาพระเจ้า
อืม
แทบจะไม่มีใครเลยดีกว่าครับที่
ไม่มีใครใช่ไหมแล้วเอ่อคุณศิลาเนี่ยมารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
คือ มารู้จักพระเจ้าแบบเขาเรียกว่าไปเพราะว่าไม่อยากทะเลาะกับภรรยาดีกว่าครับ
อืมก็คือภรรยามา
ภรรยามา
รู้จักพระเจ้าก่อนอ๋อค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ไปโบสถ์เพราะว่าถ้าไม่ไปด้วยเหมือนกับถ้าไม่ไปแล้วไม่ตามใจเขาเราก็ทะเลาะกันผมก็เลยเลี่ยงปัญหา
อืม อืม
ส่วนส่วนตัวผมก็เคยเรียนโรงเรียนคริสเตียนมาก่อนก็เลยไปนั่งในโบสถ์ก็เลยไม่เก้อเขินอะไรแต่แต่ก็ไม่ได้เอาพระเจ้านะ
ค่ะ ไม่ได้เก้อเขิน ค่ะค่ะอืม
ก็ไปนั่งกันงั้นแหละเขารู้
นานไหมคะที่ที่ตามไปเฉยๆอย่างนั้นโดยไม่รู้สึกอะไร
ก็โอ้ เป็นปีเหมือนกันนะครับ
อื
ครับ
มเป็นปีแล้วทีนี้ช่วงนั้นที่ว่าไปตามภรรยาไปโบสถ์เราไม่ได้รู้สึกอะไรเรื่องพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยตามไปอย่างนั้นงั้นแล้วมันมีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณชลารู้สึกว่าอยากจะ
ครับ
รับเชื่อแล้วก็อยากมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าละครั้งนี้
ครับ สิ่งแรกไปช่วงแรกๆอ่ะเหมือนทุกคนแล้วไปงั้นๆแหละก็ไปฟังได้มั่งไม่ได้มั่งแต่พอไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนกับพระเจ้าก็ทำงานในใจจากคนที่เป็นคนอารมณ์ร้อนก็
อืม อืม อืม
ดีขึ้น
ค่ะ
หน้าที่การงานอะไรต่างๆก็รู้สึกว่ามันจะกลับมาดีขึ้น
อื
คือจากคนรอบข้างก็ตอนแรกก็เอ๊ะเราทำไมทำดีกับเราจังอะไรอย่างเงี้ยมีคนแบบ
ม อืมค่ะ
feedback กลับมาอ๋อเราดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว
อืม อ๋อโดยไม่รู้ตัวอืม
ครับ
งั้นก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะเพราะว่าคุณศิลาเนี่ยตามภรรยาไปโบสถ์โดยที่ว่าไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าหรือไม่ได้รู้สึกว่าต้องการพระเจ้า
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่พระเจ้าก็ทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งอัศจรรย์มากนะพระเจ้าเปลี่ยนนิสัยเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ ครับ
แต่พอเริ่มเราดีขึ้นมี feedback จากคนรอบข้างว่าเขาก็ดีกับเราเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
เราทำให้แบบเห็นว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าเปลี่ยนเรามาตั้งแต่ที่เราแบบไม่ได้อธิษฐานหรือว่าไม่ได้แบบจดจ่อกับพระเจ้าด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วมีเรื่องอะไรในชีวิตที่เราอธิษฐานเจาะจงกับพระเจ้าไหมคะที่ขอพระเจ้าช่วย
ก็น่าจะเป็นหน้าที่การงานนะครับ
อืม เรื่องการงานแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นไงคะ
การการงาน ก็อ่าพองานดีขึ้น อะไรทุกอย่างพอเรามีงานอารมณ์เราก็ดีขึ้นไม่เครียด
อืม
พระเจ้าเข้ามาทำงานเราก็ สามารถที่จะเอ่อพูดดีกับภรรยาเพราะความเครียดมันหายไปพระเจ้าทำงานเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เริ่มทำดีกับพ่อตาแม่ยายซื้อกับข้าวให้กินอะไรกินพูดดีกับท่านอะไรเงี้ย
อืม
จากที่เมื่อก่อนนี่โอ้โห หน้ามือเป็นหลังเท้าเลยครับ <laughs> ทำไม่ดีเลยครับผม
ค่ะ อืมก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น
ครับ ดีขึ้นครับ
ความสัมพันธ์กับครอบครัวภรรยาก็ดีขึ้นแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวเราเองอะค่ะ
ครับ โอ้ตอนแรกจะลืมเล่าไปนะความสัมพันธ์ในครอบครัวก็พอกันแหละครับ
อืมแย่เหมือนกัน
ไม่ได้แย่เหมือนกันเพราะว่าผม
อืม เพราะจริงๆแล้วคือสาเหตุจากตัวเรา
ไม่ ใช่ครับ
อืม ค่ะ เพราะว่าสาเหตุจากตัวเราเราคือมองแบบอะไรเป็นด้านลบหมดเลย
ใช่ครับ
คือเอาตัวเองเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็จะมองอ่าคนรอบข้างว่าคือเหมือนแบบไม่ดีกับเราเราเป็นเหยื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำให้เรามีปฏิกิริยาที่แบบต่อต้านอ่าใช่แต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปเนาะตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยเราเนาะ
เพราะว่ามองด้านเดียวเหรียญด้านเดียวครับ ครับ ใช่ครับ
ทำให้ความสัมพันธ์กับในครอบครัวกับคนรอบข้างดีขึ้นอ่า
ดีขึ้น ครับ
ตอนนี้คือเวลาไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเคยรู้เลยใช่ไหมไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคุณศิลาคนเก่าเนี่ยเป็นยังไงนะเพราะว่าคนนั้นหายไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพราะตอนนี้ผมก็ยิ้มเก่งขึ้นไปถึงก็อุ้ยยิ้มแบบกลายเป็นคนร่าเริงแจ่มใสได้มาก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ
<laughs> อืมเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาเปลี่ยนตรงนี้แล้วในเรื่องของการงานเป็นไงบ้างคะตอนนี้
<laughs> ครับ การงานตอนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะการงานก็ได้มาทำงานกับพี่เขย ที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครอบครัว
อืมค่ะ
ดีขึ้นนะฮะทำงานกับเขาแล้วก็คือเขาเป็นคริสเตียนกันหมดเราก็ไม่ได้มีเวลาที่ไปคริสตจักรไปรับใช้ได้มีเวลาแบบกับพระเจ้าเยอะด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วย
อืม ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ก็คือทั้งครอบครัวก็เป็นคริสเตียนกันหมดใช่ไหมคะทำให้เราได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมของคริสเตียนด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อสิ่งหนึ่งก็คือว่า
ครับ ครับ
เราก็เปลี่ยนไปอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าคุณศิลาก็ไม่ได้คบเพื่อนข้างนอกเลยใช่ไหมคะที่ที่เคยบอกก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลากับครอบครัว
ครับ คือ ไม่ได้คบอะมันไม่มีใครคบเพราะว่าผมเป็นคนแบบนี้แหละครับ <laughs> เพราะว่าทำตัวไม่ค่อยดีเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าก็เพื่อนก็กลับมาครับ
<laughs> อืม อืม เพื่อนก็กลับมา
เพราะว่าด้วยเราที่เปลี่ยนไปครับ
นะ ค่ะขอบคุณพระเจ้าเนาะแล้วก็มีอะไรอีกคะที่เปลี่ยนที่อยากจะขอบคุณพระเจ้า
คือเอาง่ายๆคือความสัมพันธ์ในครอบครัวดีกว่าฮะ
อืม
จากตอนแรกคือคนรอบข้างผมไม่สนใจพอคนในครอบครัวเราเหวี่ยงไปแล้วเขาไม่เอาเรามันเจ็บปวดนะ
อืม อืม
คือคนในครอบครัวเขาก็เหมือนกับว่าเราไปคุยกับเขาเขาก็อยากจะคุยกันแต่ว่าเขาก็กลัวว่าเราจะเหวี่ยงอีกอะไรอีกเนี้ย
อืม
เขาก็เลย save คำพูด
อืมคุณศิลาเคยเล่าให้ฟังว่าคือตอนนั้นอะก่อนจะรู้จักพระเจ้าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมมันเป็นเพราะว่าเราถูกปฏิเสธมาใช่ไหมคะเพราะเนื่องจากตัวเราเนี่ยแหละคือเราไม่ดีก็เลยถูกคนรอบข้างปฏิเสธ
ครับ
แล้วเราก็เลยรู้สึกเป็นบาดแผลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพระเจ้าช่วยแก้ในจุดนี้ของเรายังไงคะจากการที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเมื่อก่อนนี้
คือ จากที่เราจ้องมองแต่ผลงานแล้วก็จ้องมองแต่ที่ตัวเราเองครับ มันก็เลยไปเพ่งที่จุดเล็กๆจุดเดียวแต่พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงโดยโดยง่ายๆเลย ผมรู้จักใส่ใจคนรอบข้างรู้จักภรรยารู้จักเพราะว่าผมก็มีแค่นี้นะแล้วก็พ่อตาแม่ยายครอบครัวผมผมรู้จักผู้ดีกับเขาซื้อของมาให้กินไปพูดเล่นไปใช้เวลากับครอบครัว
อืม ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
อืมอืม
มันก็เลยสิ่งดีๆมันเลยกลับมาทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตรงนี้
อืม ค่ะ
ก็คือหลักการของพระเจ้าใช่ไหม
อันนี้ ค่ะใช่ใช่
<laughs> ถ่อมใจ
อันนี้คือเป็นเหมือนบทเรียนบทหนึ่งก็คือว่า
<laughs> ครับ
เราอยากได้อะไรจากคนอื่นกลับมา
ครับ
เราควรต้องเป็นผู้ที่ให้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยคุณศิลาแบบว่าอยากได้จากคนอื่นแต่เราไม่เคยให้ใครเลย
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราแบบเศร้าผิดหวังใช่ไหมคะแต่เมื่อพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เราอะรู้จักให้คนอื่นก่อนก็ทำให้เราได้รับสิ่งดีเหล่านั้นกลับมานะคะ
ครับ ครับ ครับผม
นี่คือเรื่องอัศจรรย์ของพระเจ้าเนาะเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตในหลาย
ครับ
ๆ ด้าน เมื่อเรามีพระเจ้าเข้ามาก็คือ
ใช่ครับ
พระเจ้าจะเริ่มเปลี่ยนจากเราก่อน แล้วมันทำให้ทุกสิ่งรอบข้างดีไปหมดนะ
ครับ ครับ
วันนี้คุณศิลาก็ ถ้าถามว่ามีวันไหนบ้างไหมคะที่คิดว่าแบบอยากเลิกเชื่อพระเจ้าแล้วมีบ้างไหมคะตั้งแต่
โอ้
รู้จักพระเจ้ามาสิบปี
คือถ้าให้กลับไปอย่างเดิมผมไม่เอาดีฟ่าต่อให้ผมไม่มีอะไรเลยผมขอพระเจ้าเป็นที่หนึ่งดีที่สุดครับ
อืมเพราะว่ามีพระเจ้าแล้วก็มีทุกสิ่งเนาะ
ใช่ครับจะมีทุกสิ่งครับผม
อืมค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าความเชื่อของเราตอนนี้คือหนักแน่นแล้ว
ครับ
ค่ะพระเจ้าดีตลอดเวลา
ไม่ไปไหนแน่นอนครับ <laughs> พระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
<laughs> ค่ะค่ะเมื่อคุณศิลามีประสบการณ์แล้วนะคะคุณศิลาอยากจะฝากอะไรถึงกับผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็ ฝากถึงทางบ้านว่า ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติที่มากมายไม่ว่าหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จ มันก็ไม่มีเปล่ามันก็จะเปล่าประโยชน์เลยถ้าคุณไม่มีพระเจ้านะครับคือคุณลองก็ได้นะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณในเมื่อทั้งชีวิตคุณลองหน้าที่การงานทุกอย่างที่ยากมาแล้วแล้วคุณจะมาลองแค่พระเจ้าองค์เดียวที่ดีที่สุดสำหรับผมคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้รับเช่นกันนะลองดูกับพระเจ้าครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะผู้ชมทางบ้านที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับคำพยานนี้นะคะเป็นคำพยานที่หนุนใจมากและข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะก็ได้รับการหนุนใจเช่นเดียวกันนะคะถ้าพี่น้องผู้ใดมีคำพยานนะคะที่อยากจะให้เราลงในช่องของเรานะคะสามารถติดต่อเราได้จากรายละเอียดที่ขึ้นอยู่นี้นะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนเยอะๆนะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆออกมานะคะแล้วสำหรับพี่น้องที่อยาก ต้องการชมคำพยานอื่นๆที่เราได้ลงไปแล้วพี่น้องสามารถดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ตามนี้เลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ